ทายาทของพระเอก ตุ๊กแกทอง
ชมการได้ลำจาก พระเอกจากบ้านสามบอ น้องบิ๊กอเนกลาภ ฉายาพระเอกคิ้วหนาตาโตพระเอกย่องยิกยิกบิ๊กอเนกลาภ
ย่องไปไหน
ย่องไปหาลูกกับเมีย เห็นแบบนี้นะลำสวยนะเขาเรียนนาฏศิลป์จังหวัดลพบุรีครับ อยู่ได้สองปีครึ่งเรียนไม่จบ ไปทำเมียพันโลงท้อง
โอ้โห
แต่ผลสุดท้ายไม่ใช่บิ๊กไม่ได้ทำ เบลทำ
ไม่ท
ทายาทของพระเอกตุ๊กแกทองเพชรน้อย มีพี่น้องด้วยกันสามคน คนแรกน้องบิ๊กอเนกลาภยังมีชีวิตอยู่ บุคคลที่สองน้องเบลอเนกลาภยังมีชีวิตอยู่และหล่อมาก บุคคลที่สามคนสุดท้องน้องสุดท้ายน้องบอลอเนกลาภ ผู้วายชน
ำเลย ผู้ปล่อยเพลงล่าสุด
ที่เห็นใส่ชุดพม่าที่เห็นใส่ถุงน่องนี่ไม่ใช่อะไรนะครับ ถุงเท้าหาย
ถวายบังคมด้วยพระเจ้าค่ะ
ถวายบังคมเจ้าค่ะ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
พระจอมศึก นึกฟุ้งซ่าน หัวใจ เริ่มสั่นอยากสู้ ในเมื่อข้าศึก มันมาสู่ ไปสอน ไปสู้พวกซา ทหารทุกคน ฟังคำ อย่าได้ขันครามความคิด ความแค้นคำขึงถึงขีดยามกู ต้องคิดเข็นฆ่า พวกบ้าสงครามต้องทำให้เข็ดบังอาจเหยียบเขต เชื่ออายคา รับคำสั่ง แล้วเร่งปฏิบัติตาม
พระเจ้าค่ะ
ออกจับดาบกำทวนออกสู่สนามรบตัดศึกอาวาและตองอูจับพวกมันทั้งสองแผ่นดินมากราบบาทกูให้ได้
รับไป
รับ พระเจ้าค่ะ ไปดูเจ้า
ฟังคำบ่งชี้ราชัน พระผู้ เชี่ยวชาญกำชับ มินทาก็พร้อมขอน้อมคำนับจะ ไม่จักกองทัพไม่ช้า
เมื่อมีช่องต้องมีช้างรับใช้ราชาเพื่อชาติให้มีชื่อเด่นชัด ให้สมกับชาติอาชา
คงคิดว่าหมู หมูอมิตรเราพร้อมทั้งมีดทั้งไม้ ถึงเหล่าอมิตรมากมายเรานี้ก็ไม่ประมาทจะขอ ขี่ม้าสักมือ แม่จ๋า ปรบมือ เชียร์มา
เหล่าทหารเสือขอ